สวัสดีครับลุงครับ
ค่ะ
เออ
อย่าว่าจะเลื่อนพ่อเด้อลุง <laughs>
พ่อพ่อกันพ่อกันอีกแล้วพ่อกันอีกแล้ว
งวดบางนึงนี่บ่ได้ลงคลิปค่ายาก บ่ได้บ่ได้มา เอฟ ซี ก็ตามหลายหลายดิ แอดอย่าลืมลุงนอนนาเด้อว่าซั่น ผมก็เลยพิมพ์ไปให้ไปบอกเพิ่นเพิ่นโทรมาถามก็เลยบอกไปตั้งแต่ตัวที่ว่าฝันเกี่ยวกับรถนั่นล่ะ
อืม
สองห้าศูนย์น่ะ
อืม
บาดนี้จังได ผมมาหูน้ำกลนเนาะอัน ป้า เพิ่นผ่านไปอิหยังก็ เลขออกเลขออกมาโอ้ยห้องโอ้ยโอ้ยอยู่ซื้อหนึ่งห้าศูนย์
อืมเพิ่นบ่ตัด
บ่ตัด
อืมเขาบอกตัวนั้นละเขาบอกหนึ่งห้าศูนย์นั่นละย่านโมแมน
อันนั้น ครับ
ก็เลยเอาตัวฟันเกี่ยวรถให้งวดหันน่ะ
ให้ว่า ฝันโค้งสุดท้ายนี่เขามาบอกเป็นโตคือเก่า
เขามาบอกเป็นตัวเก่าเขาบอกว่าร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เมาเมาหลายเทื่อปานนั้นบ่
โอ้หลายเที่ยปานนั้นล่ะ ก็ยังว่าย่านมันโมแมนก็เลย บอกที่ฝันเกี่ยวกับรถเท่านั้น
ครับ
รถมันก็ใกล้เคียงกันนี่หนึ่งเอินสองห้าศูนย์
น่ะ
อันเขามาบอกกัน
อืม
ใช่อยู่นี่
สองห้าเออเขาบอกหนึ่งห้าศูนย์รถกับสองห้าศูนย์
อืม
มันก็ตัวเดียวกันก็เลย เอาแต่ห้าศูนย์
ครับ
แต่มันแต่มันหาหนึ่งกันมันถือกันละสิบห้าสิบเอ็ด
เพราะว่าตอนที่ผมถามความฝันลุงตอนแรกนั่นคือ มันยังอยู่สองมือก่อนเลขออกลุงก็เลยว่าความฝันว่า ขี่รถไปไปงมหอย
อืมอืม
แม่นบ่ มันได้หอยจูบ แต่ว่าทะเบียนรถหัน สองห้าศูนย์ลุงก็ว่าลุงมักนี่ละเลขทะเบียนรถนี่แหละมักตัวนี้ละสองห้าศูนย์เพราะว่า คือว่ารถจอดไว้แล้วเขามั่งรถน้ำนี่ละก็สิมัก
อืม
แต่นี่ลุงว่า
เขามั่งรถจะรถขี่บ่ได้พอ
ครับ บาดนี้มือสีซ้ำมือเลขสีออก เขา เลขสองห้าศูนย์บอแมนเขามาบอกเลยร้อยห้าสิบ
เขาเขามาบอกร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบเขาวางสิ
เว้าสามเทือ
เอาสามเทีย
โอ้ยสองงวดเดี๋ยวดิงวด สี่สองก็ออก สี่สี่ เนาะก็ถือว่าเข้า
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แม่น
อืม
นะครับ สี่สอง กับ สี่สี่ นี่ถือว่าเลข แปร นะครับเลขแปร
แปลเขาเขาเขาให้แปล
ครับ
เรียกแปล
แต่ว่าร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบบ่ต้องแปรเลย
ร้อย ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบนี่บ่ให้แปลเลย ย่านโมแมนก็เลย บ่ให้งอนเบิ่งนะหัน
ครับโค้งสุดท้ายก็เลยเลยโทรหากัน
ก็เลยบ่ก็เลยบ่ให้เออก็เลยบ่ให้ออกก็เลยบ่ได้บอก
ครับ
อันอันผู้ว่าบอกร้อยห้าสิบร้อยสิบมัน เป็นเสียงมาให้จังได
ก็เป็น
เฮอมีคน
คนนี่ล่ะ
เห็นโตบ่ครับ
เห็น คนเขาใส่สุดผูกเนคไทผู้นี้
เนี่ยผู้เก่า
บ่
เขามาบอก
จนว่าข้างล่างแบบ
กับผู้เก่าหั่นล่ะ
โอ้
ย่านเขามาบอกให้จนถือกอยู่ เพราะว่าซื้อยามใดก็บ่ถือ
เนาะเอาบ่เป็น
อืม
บอกว่า
จักเที่ย
เอาว่าเป็น
แม่น สมพอที่ถืออีหลีที่เขาคัน
เออสมมติสิถือกเออ
คันเขาบอกร้อยห้าสิบนี่
เออร้อยห้าสิบนี่ซ้ำถือกแล้ว
แม่นอยู่
ซ้ำถือกแล้ว
อืม
เพิ่นมาย่ำจ้ะเพิ่นมาย่ำมื้อนั้นฝันเกี่ยวรถมอเตอร์ไซค์เห็นบ่
อืม
มันผิดแต้มนะ
ครับ มันผิดแต้มฝันเกี่ยวรถมอไซค์มันผิดแต้ม
เออมันผิดแต้มมันผิดแต้ม
บัดนี้มาบอกเลยบ่ต้องแปลบ่ต้องตีร้อยห้าสิบดีนะเขาบ่บอกร้อยห้าสิบเก้า
แม่
เนาะคันบอกร้อยห้าสิบเก้านี่สามตัวแตกเลยเด้
เออ อืม อยากว่าตัว
แต่ว่าบัดนี้งวดนี้วันที่สิบหกพฤศจิกายนนี่ มาอีกแล้วดิลุงฝันแล้วว่าจังไดลุง
เออเขา มาบอกว่าสองสี่
ผู้เก่าบ่
ผู้เก่านั่นล่ะ มาบอกว่าสองสี่ บอกแค่เดียวงวดนี้ บ่ได้ย้ำ คือบอกสองสี่กับสองสี่เลย
อืม แต่งสูทผูกเนคไทมาสไตล์เก่าหั่นบ่
เออมาสไตล์เขา แต่ว่าบอกว่าแต่ว่าบ่ย้ำแบบว่าอย่าลืมเด้อบ่บ่ย้ำ
บ่ย้ำเลย
บ่ย้ำ นี่แหละมันสิหมายความว่าจังได
ครับ งวดสี่สองงวดงวดก่อนน่ะนั่นที่มันออกสี่สี่น่ะเขายกมือก่อนเนาะ
เออ เออเขายกมือสี่นิ้วขึ้นก่อน
ครับ
อืม
แล้วก็ยกสองนิ้ว
เราก็ไม่ยกสองนิ้ว
ครับแล้วก็มาเว้าย้ำว่าสี่สองอีก
มาเว่า ผู้ฝันนี่ว่าสี่สอง
ครับ
เขาเลยไปตอนที่ไปเขาเลยบอกว่าอย่าลืมสองสี่
อื
นี่ล่ะ
อ๋อ
ม
งวดงวดออกสี่สี่น่ะ
ครับงวดมันออกสี่สี่ งวดวันหนึ่งนี่ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบเว้าสามรอบ
เออ เว้าสามเทีย เอาสามรอบ
แต่ว่ารอบนี้เว้าเทื่อเดียว
รอบนี้เทียเดียวบ่ย้ำ
จักสิจังไหนตี
อืมสองสี่ งวด
สองสี่สี่สอง
บ่บ่เขาบ่ว่ากลับ เขาว่าแต่สองสี่
โอ้เขาว่าแต่สองสี่
ว่าแต่สองสี่
บาดนี้คือสิบ่ให้เป็นสี่สองตัวหรอกเนาะบาดนี้เนาะมันจังได
คือเออคือสี่บ่นั่นดอก <laughs> ไม่ได้ว่าสี่สองตัวดอก
มันก็บ่แน่นี่อิหยังก็เกิดขึ้นได้
เออมันก็บ่แน่ดอก
อืมเกิดขึ้นได้เบิดซุอย่าง
อืม
ครับ
เด้อ
ได้เบิด
เพิ่นสิมาบอกจนถูกพุ่นล่ะผมว่าเพราะว่าลุงซื้อบ่ถูกเนาะ
เนาะตามสังเกตเบิ่งแล้วเนาะ
แม่น ก็
ครับ
ก็จังซี่ล่ะก็สิบ่อยากบอกก็ได้มันเป็นจังซี่ล่ะ
อืม
คันมัน ตรงๆบอกถึกตรงๆก็ก็พอได้บอกไปเรื่อยๆไง
ครับโอ้ยอันนี้ก็ซ้ำถูกคั่นล่ะ
อืม อืม
อย่าอย่าว่าบ่ถูกเถาะคันบอกว่าร้อยห้าสิบ
อืม
ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบปานนี้
บัดนี้เอาสิซะบัดนี้ ลูกปึกลูกนาว่าซั่น
อืม
ให้บอกตรงๆซะว่าซั่น
ก็บอกอยู่ดิว่าบอกเพิ่นอยู่ ยามนอนก็ได้บอกเพิ่นอยู่ให้มาบอกตรงๆซะ ก็บอกอยู่
อย่าให้ได้กลับยาก
อืมอย่าให้ได้กลับปึกหลาย
ครับ
ก็วางซี่ล่ะยามสินอนก็ได้
มันสิแม่นงวดนี้
เพิ่นก็ เพิ่นก็เลยมาบอกจังซั่นล่ะ ว่าสองสี่ แล้วก็บ่ย้ำเว้าเท่านั้นล่ะ
ครับ
แล้วก็แล้วสิ
แล้วก็ไปโลด
อืม
แต่ว่ารอเบิ่งก่อนเพิ่นสิมาเตะอีกบ่ <laughs> เพิ่นสิมาเคลียร์อีกบ่ อืม
มันก็
แค่นี้ละแค่นี้ละ
มันเหลือหลายมืออยู่เนาะ
อืมมันเหลือหลายมืออยู่ ก็คือก็คือก็คือยังฝันเห็นรถนี่แหละคือยังงวดที่แล้ว
ลุงล่อง
ก่อนเลขสิออกเขาจะมาบอกว่าร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบอยู่ไปจังซี่ล่ะ
ครับ
อืม
แต่นี่เพิ่นมาบอกไว้ก่อนแล้วสองสี่บอกแบบ
ครับ
บอกแล้วไปโลด
อืม เอาจังซี่ลุง
นี่ล่ะ
ก่อนสินอนมื้อแลงนี่บอกเพิ่นเนี่ยเด้อ ปู่เอ้ยว่าซั่น มาบอกลูกสามตัวนี่เป็นหยังว่าซั่นเอาสามตัวตรงๆเนี่ยลูกปึกลูกหนาไปจังซั่น หาเทื่อเพิ่นมาให้อีหลี
บอกเด้อบอกอยู่ยามนอนก็บอกอยู่ไอ้มาบอกตรงๆโลด
สามตัวว่าซั่นสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งบอกเพิ่นเนี่ย
อืม เออ บ่ตัวตรงตัวกลับก็ได้ดอกเขาแต่ว่าให้ มันถูก
ให้มันได้สามตัว
เออให้มันได้สามตัว
ครับเพิ่นบอกร้อยห้าสิบผู้ไปซื้อก็ซื้อร้อยห้าสิบตรงๆอีหลี
เอาซั่น
อ้าวก็เพิ่นบอกจังไดก็
แล้ว
โอ้ก็ย้ำสามเที่ยนี่เนาะ
เอาจังซั่นเนาะ
แล้วว่าบ่บ่ตัดหาบ่ตัดห้าสิบเอ็ดห้าศูนย์สองสองตัวเอาบ่
อืม
ห้าศูนย์เพิ่นเอาว่าป้า
บ่ดิ
เอาแต่สามตัวแต่เอาตัวเพิ่นบอกเลยนะ
โอ้เออซื้อซื้ออยู่ซื้ออยู่
โอ้ห้าศูนย์เอาอยู่
เออซื้ออยู่ห้าศูนย์
แต่ว่าห้าสิบห้าหนึ่งบ่เอา
ห้าหนึ่งบ่เอา ซื้ออยู่ห้าศูนย์แต่ว่าห้าหนึ่งบ่เอาแต่ว่างวด
มึงเนี่ยเปลี่ยน
นั่นเพิ่นซื้อเพิ่นซื้อผ่านงวดที่แล้วเพิ่นซื้ออยู่นะสิบห้าห้าสิบเอ็ดน่ะ
อืม
เพิ่นเพิ่นบ่นำ
โอ้แม่นงวดก้อนนั่นที่ป้าฝันว่า
อืม
ผู้ชายขึ้นมาทั้งเฮียนปลาโตมาเรามาจับอันนั้นให้เบิ่งน่ะเพิ่นตีหนึ่งหาศูนย์
อืม อืม อืม
แม่น
รอบนั่นน่ะ
ข้างบนพร้อมว่า
แม่นข้างบนพร้อมหนึ่งหาศูนย์แล้วมันมันบ่ถืองวดนั้นมันไปออกเลขที่บ้านเนาะ
อืม อืม อืม
แล้วกับผู้ชายก็หก
อืม
มันออกสี่หกงวดนั้น ป้าน่ะเราเราซื้อหาสิบเอ็ดกับหาสิบแม่นบ่ บัดนี้แต่ว่างวดล่าสุดงวดมื้อนึงนี่เพิ่นเลยบ่ตามตัวเก่า เพิ่นก็จับตาสามตัวหนึ่งหาศูนย์สองตัวเอาแตาหาศูนย์
แต่ว่า งวด งวดมันออกกันซีซีนั่นก็ ก็ว่ามันฝันได้ฮอดสามตัวอยู่ หังบ่มาตีความฝันเจ้าของ
สิบ่ออก
เออ ลุงนอนนานี่ฝันว่ามีเมียสองคน
พุ่นน่ะก็สิถือปานใดหั่นเนาะ
อืมนอนเฮียงกันลงซองอยู่ว่าซั่น
นั่น ผู้ชายก็เป็นหกเนาะ
เออ ก็นั่น ก็นั่นล่ะ
ผู้หญิงก็สอง
สี่สี่หกคักๆเนาะ
อืม
เนาะ
ตีตีง่ายนี่หันเลขออกแล้วเนาะ
โอ้ยอย่าหายแต่ปัญหา
กะจะ
ครับ
หลาย
กะยังว่านั่นล่ะกะจังว่า ก็เลยย้ำบอกแต่ สี่สองสี่สองหั่นล่ะ
ครับ
อืมมันก็เลยมาออกสี่สี่ ซะ ก็เลยพลาด งวดนี้เขาก็บอกแค่นี้ล่ะ
มาสิเป็น
บอกแล้วก็ไปโลด
เจ้าให้เจ้าหน้าอยู่ที่หน้านี่แหละที่ภูมิเจ้าที่นี่แหละ
ครับบ่รู้คือกัน
ครับ ผมว่าลุง
เพราะว่าผูกเนคไทใส่สูทอย่างดีพุ่นนี่มานะ
ครับ
ผู้เก่าที่
เออสูทใส่สูท คืออย่างซุ่มอยู่กองสลากสูทสีแดงๆเสียผูกเนคไทจังซี่ล่ะ
หุ่นดีติ อืม
อืม
อืม ผูกเนคไทเลยว่าติ โอ้สิแม่นเทวดาสะดอกทวสัน
จักบ่รู้คือกันอันนี้
ถ้ามาลักษณะจังสัน
ก็บอกเลยโอ้ยบอกบอกลูกบอกหลานตรงๆแน่จะสิบอกปัญหาหลายสนุก จะสิบอกนั่นหลาย
ถือกอยู่ดอกผมว่านี่ ตอนนี้ไปหาสิ้นปีนี่ผมว่าลุงต้องถือเลขแน่นอน เพราะว่า ดวงเข้ามาแล้วเพียงแต่ว่าเขาเอาบ่ทันได้เอาบ่ทันเป็นเพิ่นก็สิให้จนถือกพุ่นล่ะผมว่าได้นี่ คิดว่า จังใดเอาจังซี่ถ้าตีความฝันบ่เป็นเดี๋ยวเว้าสู่ผมฟังผมสิซอยตี เนาะความฝันนี่ถ้าสมมุติว่าหลังตอนนี้ไปนี่ถ้ามีความฝันแต่ว่าถ้าถ้าจะให้ดีกะบอกเพิ่นน่ะล่ะบอกตรงๆโลด
โอ้ ตรงๆว่า อย่าอย่าอย่าให้มาตีเนาะ
<laughs> อย่าให้ตี ครับ
อืม
เอากะ
อืม
ตอนนี้เนาะครับกะมีสองสี่นะครับเว้าเทื่อเดียว
อืม โอ้เที่ยวเดียว
ครับ
บ่ย่ำ
ไม่ย้ำ
บอกเที่ยวเดียวไปเลย
นะครับ ครับ
นั่นล่ะ
ครับ
ลุงนาก็มีเท่านี้ล่ะ
ครับ เดี๋ยวจังไหนกะ
อืม
มีความเคลื่อนไหวจังไหนเนาะ
อืม
ผมก็สิมาถามเรื่อยๆอยู่ดอก เดี๋ยว
พิจารณา
ครับ
พิจารณาเอา
ครับ
แมนบ่แมนมันก็ขึ้นอยู่กับเพิ่นผู้ใดบ่ขึ้นอยู่กับลุงเด้
ครับ เพิ่นให้มาตัวใดเขาก็บอกตัวนั้น
ว่าเออเพิ่นมาตัวใดก็บอกตรงๆก็ล่ะคนคนซื่อคนตรงเนาะ
ครับ
บอกไหนก็ว่าไปซั่น
เอาเอาตัวบาทนี่สองสี่นะครับเม็ดเดียวนะครับตอนนี้ครับโค้งสุดท้ายมีความเคลื่อนไหวจังไหนเดี๋ยวแอดสิมาตามให้อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับแนวทางของลุงนอนนา